สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตามในคอนเทนต์ของ Elon Musk อีกเช่นเคยนะครับ หลังจากราคา Bitcoin นะครับ อัพไปถึง 35,000 ดอลลาร์นะครับ จากที่มันตกต่ำมาถึง 28,000 29,000 ดอลลาร์นะครับ การขึ้นครั้งนี้นะครับทำให้ Elon Musk เนี่ยปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ การปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งของ Elon Musk เนี่ย แรงกระตุ้นจริงๆ น่าจะมาจาก Bitcoin Maximalist นะครับ ถ้าสะกดผิดขอโทษด้วยนะครับ หรือแฟนพันธุ์แท้ Bitcoin นะครับที่ออกมาแอนตี้ Elon Musk ในเรื่องของ การที่ Elon Musk เนี่ยประกาศว่าเขาจะไม่รับเทสลานะครับหรือไม่รับ เงินสกุล Bitcoin ที่จะใช้ในบริษัทของเขา ทำให้ Elon Musk นะครับออกมาทวิตในครั้งนี้นะครับ และได้ออกมาโพสต์เป็นคำพูดที่กำกวมและรุนแรงมาก แล้วในวันนี้นะครับเราจะมาสรุปกันท้ายคลิปนะครับว่าเหตุผลของ Elon Musk ที่แท้จริงคืออะไรนะครับอันนี้อาจจะเป็นเหตุผลในเรื่องของราคา Bitcoin นะครับ และก็ราคากระแสของราคา Bitcoin ในอนาคตที่ จะมีการ ที่เมื่อไหร่นะครับที่ราคา Bitcoin เนี่ยจะอัพไปสูงมากๆจนอาจจะ ทำ all time high นะครับหรือทำให้ราคา Bitcoin อยู่ที่ 50,000 หรือ 60,000 ดอลลาร์ ตรงนี้นะครับก็ Elon Musk เนี่ยได้ออกมานะครับ พูดนะครับทวิต เขาบอกงี้นะครับว่าต้องใช้แฟนพันธุ์แท้ Bitcoin กี่คน ถึงจะหมุนตั้งหลอดไฟได้ โพสต์นะดังกล่าวเนี่ยดูเหมือนจะจิกกัดนะครับบรรดาแฟนๆ Bitcoin เชิงว่าเครือข่ายนะครับของเหรียญดังกล่าวนั้น กินไฟพลังงานเนี่ยอย่างมากเลย ซึ่งกินถึงขั้นมาเบียดเบียนพลังงานไฟฟ้าภายในบ้านนะครับและการเปรียบเปรยว่า ต่อให้แฟนพันธุ์แท้ Bitcoin เนี่ย กี่คนมาติดตั้งหลอดไฟก็ไม่อาจทำให้มันใช้งานได้เพราะมันกินไฟฟ้ามากเกินไปนั่นเอง ภายหลังก็มีคนออกมาโต้ตอบ Elon Musk นะครับคือลาร์ค เดวิสนะครับ หรือดาวิส อันนี้ถ้าสะกดผิดขอโทษด้วย เขาออกมาตอบโต้ Elon Musk นี้นะครับ โดยการโพสต์ทวิตเตอร์นะครับเขาบอกว่า 1. เพื่อขุดหลอดไฟ 10. เพื่อตรวจสอบว่าหลอดไฟนั้นถูกขุดแล้ว 100 เพื่อจะโพสต์บนทวิตเตอร์ เกี่ยวกับมันในขณะที่ยังบอกว่าหลอดไฟฟ้าในรูปแบบอื่นๆทั้งหมดด้อยกว่า และหลอดไฟนี้เป็นจุดสิ้นสุดของนวัตกรรม หลังจากนั้นนะครับมีคนหนึ่งออกมาแย้งอีกนะใน ในโพสต์ทวิตของ Elon Musk นะครับ ก็คือปีเตอร์ แม็กคอมแม็กซ์นะครับ แม็กซ์คอมแม็ก ถ้าสะกดผิดขอโทษด้วยนะครับ ก็ได้ออกมาร่วมผสมลงนะครับ โดยกล่าวว่านะ จะต้องใช้แฟนพันธุ์แท้ Bitcoin ที่น่ารังเกียจมากแค่ไหน ที่จะให้ เอ็งเลิก กวนส้น ทีนนะครับ ตรงนี้นะครับก็ นายปีเตอร์เนี่ยก็ตอบอย่างรุนแรงมากเลยนะครับว่า เลิกเถอะเลิกกวน ส้นเท้าได้แล้วนะครับ อย่าไปจับกระแสอะไรเกี่ยวกับ Bitcoin เลย อยู่ไม่มีอะไรมีอิทธิพลอะไรกับ Bitcoin นะครับ เราก็จะเห็นภาพรวมตรงนี้นะครับ เป็นการโต้ตอบนะครับของ Elon Musk เนี่ย อันนี้เป็นการวิเคราะห์ของผมนะครับว่าการโต้ตอบของ Elon Musk เนี่ยตั้งใจที่จะให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในกระแสนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับราคาอะไรหรอกนะครับ เพราะว่าการโพสต์ล่าสุดเนี่ย ราคาของ Bitcoin เนี่ยอยู่ที่ 35,286 ดอลลาร์เท่านั้นเอง ไม่ได้อัพไม่ได้ขึ้นอะไรเลย ไม่ได้เร่งราคา Bitcoin เลย อันนี้เป็นสิ่งที่ เป็นส่งสัญญาณนะครับว่า Elon Musk เนี่ย เริ่มคนเนี่ยเริ่มหมดศรัทธาแล้ว นะครับ เพราะว่าโพสต์ไหนไปเรื่อยเปื่อยนะครับ กะให้ตัวเองเนี่ยเป็นกระแส ให้คนจดจำตัวเองได้อย่างเดียวนะครับ แต่มันอย่างนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุด ของการโพสต์เนี่ย เราจะเห็นแกปในเรื่องของราคา อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ เราจะเห็นเลยว่า กระแสไหนนะครับ ที่ทำให้ราคา Bitcoin เนี่ย ขึ้นจริงๆ ก็คือพลังงานสะอาดหรือ Fast Energy นี่เอง พลังงานสะอาดเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยสามารถไปถึง 50,000 หรือ 60,000 ดอลลาร์ได้เลย ทำไมผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ เพราะ Elon Musk ชอบมาเกาะกระแสนะ ตอนราคาลดเนี่ยก็ทีละ จริงๆอ่ะสาเหตุมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Elon Musk มากมายเลยนะครับ เพียงแต่ Elon Musk เนี่ยเป็นตัวเร่งเท่านั้น แล้วครั้งเนี้ย Elon Musk มาแซะนะครับ เพราะว่าต้องการบอกกับคนนะครับ ในเรื่องของ Bitcoin มันยังเป็น มันเป็นสินทรัพย์นะครับ ที่ต้องใช้พลังงานในการขุดเนี่ย มันทำลายธรรมชาติ ฉะนั้นภาพลักษณ์ของเทสลาเป็นอย่างนั้น และสิ่งนี้เองนะครับ ที่ Elon Musk เนี่ยออกมาโพสต์เนี่ยตั้งใจจะบอกว่า กระแสจริงๆอ่ะ คือพลังงานสะอาดมากกว่า นะครับ พลังงานสะอาดนะครับเป็นปัจจัยหลักและเป็นหัวข้อข่าว ที่อาจจะทำให้ราคาของ Bitcoin เนี่ยพุ่งขึ้นอย่างมากเลย และเป็นกระแสหลักด้วยนะครับในตอนนี้ ซึ่ง เราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่า แนวโน้มเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ มันจะมีนวัตกรรมอะไรเข้ามาช่วย และหรือว่ามี ผู้มีอิทธิพล บางกลุ่มนะครับที่พวกวาฬเนี่ย ได้ซื้อข่าวหรือตั้งใจที่จะปั้นข่าวเอาไว้นะครับ เพื่อจะทำให้ราคาของ Bitcoin เนี่ยมันพุ่งไปถึงขนาดนั้น ซึ่งเราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าปัจจัยไม่ใช่ Elon Musk หรอกนะครับแม้แต่ราคาขึ้น หรือราคาลงไม่ใช่โดยตรงนะครับแต่มีผลเร่งให้ราคาเนี่ยมันลงเร็ว แต่ราคาเนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะขึ้นเร็วเนี่ย Elon Musk ด้วยนะ Elon Musk จะเป็นคนช่วยนะครับเป็นคนช่วยที่ทำให้ราคาขึ้นเร็ว แต่ราคามันจะไปสุดเนี่ย มันต้องอยู่ที่กระแสตรงกระแสไหนนะครับที่ทำให้ราคา Bitcoin เนี่ย ขึ้นจริงๆก็คือพลังงานสะอาดหรือ Fast Energy นี่เอง พลังงานสะอาดเนี่ยแหละครับที่ทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยสามารถไปถึง 50,000 หรือ 60,000 ดอลลาร์ได้เลย ทำไมผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะ Elon Musk ชอบมาเกาะกระแสนะตอนราคาลดเนี่ยก็ทีละจริงๆอ่ะสาเหตุมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Elon Musk มากมายเลยนะครับ เพียงแต่ Elon Musk เนี่ยเป็นตัวเร่งเท่านั้น แล้วครั้งเนี้ย Elon Musk มาแซะนะครับเพราะว่าต้องการบอกกับคนนะครับในเรื่องของ Bitcoin มันยังเป็น สินทรัพย์นะครับที่ต้องใช้พลังงานในการขุดเนี่ยมันทำลายธรรมชาติ ฉะนั้นภาพลักษณ์ของเทสลาเป็นอย่างนั้น และสิ่งนี้เองนะครับที่ Elon Musk เนี่ยออกมาโพสต์เนี่ยตั้งใจจะบอกว่า กระแสจริงๆอ่ะ คือพลังงานสะอาดมากกว่า นะครับ พลังงานสะอาดนะครับเป็นปัจจัยหลักและเป็นหัวข้อข่าว ที่อาจจะทำให้ราคาของ Bitcoin เนี่ยพุ่งขึ้นอย่างมากเลยและเป็นกระแสหลักด้วยนะครับในตอนนี้ ซึ่ง เราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่า แนวโน้มเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ มันจะมีนวัตกรรมอะไรเข้ามาช่วย และหรือว่ามี ผู้มีอิทธิพล บางกลุ่มนะครับที่พวกวาฬเนี่ย ได้ซื้อข่าวหรือตั้งใจที่จะปั้นข่าวเอาไว้นะครับ เพื่อจะทำให้ราคาของ Bitcoin เนี่ยมันพุ่งไปถึงขนาดนั้น ซึ่งเราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าปัจจัยไม่ใช่ Elon Musk หรอกนะครับแม้แต่ราคาขึ้น หรือราคาลงไม่ใช่โดยตรงนะครับแต่มีผลเร่งให้ราคาเนี่ยมันลงเร็ว แต่ราคาเนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะขึ้นเร็วเนี่ย Elon Musk ด้วยนะ Elon Musk จะเป็นคนช่วยนะครับเป็นคนช่วยที่ทำให้ราคาขึ้นเร็ว แต่ราคามันจะไปสุดเนี่ย มันต้องอยู่ที่กระแสตรงนี้ต่างหากล่ะนะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านสามารถโพสต์เข้ามาได้นะครับ สามารถให้ความคิดเห็นนะครับว่า เรื่องนี้มันเป็นมายังไง ถ้าผมผิดเนี่ยขอประทานอภัยด้วยนะครับแต่เรื่องนี้มันเป็นยังไงนะครับสามารถโพสต์เข้ามาได้ รู้สึกยังไงนะครับเกี่ยวกับ Elon Musk รู้สึกยังไงเกี่ยวกับพลังงานสะอาด มันจะเป็นกระแสหลักได้เปล่า นะครับที่จะทำให้ ราคา Bitcoin อัพไปถึง 50,000 ดอลลาร์หรือ 40,000 ดอลลาร์ก็เอาประมาณนี้แหละครับ ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงนะครับ สำหรับผมนะส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องน้ำจิ้มนะครับแต่ถ้าเกิดเราวิเคราะห์อะไรลงไปลึกๆเราจะเข้าใจ ปมถึงปัญหานะครับและก็เข้าใจจิตวิทยาของมนุษย์นะครับในการที่ พวกวาฬเนี่ยเขาจะใช้ข่าวอะไรในการเก็งกำไร สำหรับวันนี้ท่านผู้ชมชอบหรือไม่นะครับเราก็มีกลุ่มหนึ่งที่เป็นสปอนเซอร์ให้เรานะครับชื่อกลุ่มชื่อว่า Signal กลุ่มนี้จุดเด่นนะครับที่ผมเข้าไปดูแล้วคือการเทรดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดฟิวเจอร์ แล้วก็ตลาด spot จะบอกรายวันเลยนะครับบอกอย่างละเอียดมากๆว่าจะเข้าซื้อเข้าขายยังไงถ้าเกิดคุณไม่ใช่ นักเทรดมืออาชีพนะครับคุณมีงานอื่น ต้องทำแล้วอยากที่จะเพิ่มรายได้ของคุณนะครับในการเทรดรายวันเพราะบางทีเราไม่มีเวลานะครับไปนั่งเฝ้ากราฟ4ชั่วโมง ก็สามารถเข้าไปสมัครได้เลยเพราะว่าในช่วงเดือนนี้ฟรีอยู่ ครับแต่เดือนอื่นๆเนี่ยอาจจะมีเรทราคาอะไรของมัน ตามนั้นนะครับ ก็ลองไปเข้าไปดูนะครับก็อาจจะทำให้คุณนะครับมีมุมมองที่กว้างขึ้นนะครับอย่าเพิ่งไปนึกถึงเรื่องตัวจำนวนเงินนะครับ แต่นึกถึงว่า สิ่งที่คุณอยู่ในการทำธุรกิจนะครับและก็การอยู่ในวงการของคริปโตเคอเรนซี เงินไม่ใช่ปัญหาแต่เวลานะครับที่จะทำให้คุณมีเงินเพิ่มมากขึ้น นั่นแหละครับ สิ่งที่ผมบอกเลยว่าคุ้มค่า ฉะนั้น ต้องมีการจ้างนะครับต้องมีค่าใช้จ่ายบ้างนะ เพื่อจะให้คุณเนี่ยประหยัดเวลานะครับถ้าเกิดคุณไปนั่งฟังนักวิเคราะห์บางทีนักวิเคราะห์ก็ดีนะครับก็สามารถติดตามได้แต่อันนี้อาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ที่คุณจะสามารถที่จะ ใช้วิธีนะครับที่คุณจะประหยัดเวลาของคุณได้เพราะบางทีนักวิเคราะห์ออกมาแต่ละคลิปบางทีก็ไม่ได้ต่อเนื่อง ไม่ได้ ทำคลิปทุกครั้งนะครับก็มีไม่กี่คนนะครับที่ทำนะครับก็ลองดูนะครับอาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่คุณชอบก็ได้ นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งและกดปุ่มติดตามวันนี้เรามี4ช่องทางครับคือ Blockdit Facebook YouTube และ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community คิดเห็นยังไงนะครับหรือว่าอยากเข้าไปมีเพื่อนในวงการของ Cryptocurrency นะครับและได้สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับเข้าไปในกลุ่มของ Cryptocurrency Community ได้นะครับเพื่อจะ มีเพื่อนเพิ่มขึ้นนะครับเหมือนกับในต่างประเทศมีชุมชน Reddit Twitter นะครับคุยกัน จะเอายังไงกับราคา Bitcoin ต่อดีในแต่ละระยะเวลาจัดพอร์ตการลงทุนยังไงนะครับก็สามารถเข้าไปได้ นะครับ ในนั้นก็จะมีรายละเอียดให้คุณและจะมีที่ปรึกษาดีๆอีกหลายคนให้กับคุณเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อื่นเลยนะครับผมอยากให้ทุกคนรู้จักกับกลุ่มที่ชื่อ Bitcoin Signal กลุ่มที่บอกถึงการซื้อขายการเข้าซื้อในราคาที่เหมาะสมเพื่อให้ได้กำไรมากที่สุดทั้งตลาด spot และ future รวมถึงมีการอัปเดตข่าวสารของ Bitcoin ใครสนใจผมยืนยันนะครับให้รีบเข้าเพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มสามารถเข้าได้ฟรีอยู่ และตอนนี้เราก็ใส่ description ใต้คลิปนะครับเราก็ไปหาลิงก์กันได้เลยและ QR code ตรงนี้